เริ่มกันยายนนี้นะครับ แน่นอนครับบินเซจู ต้องลงทะเบียน K E T A พี่น้องนะครับ สรุปออกมาแล้วนะครับ ขอออกมาแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันเยอะนะครับกับผมนะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนนะครับพี่น้องนะมื้อนี้มาอัปเดตข่าวสารนะครับ เรื่องเกาะเซจูนะครับ ที่เพิ่น มีปัญหานะที่ผมเคยบอกมาหลายๆคลิปนะครับ ที่พากันมาแล้วก็ โดดบ่กลับกันนะครับ และเพิ่นก็สิเอา เพิ่นสิเอาระบบนะครับ ระบบลงทะเบียนแบบ K E T A มาลง นะครับ ในที่สุดนะครับ อัปเดตมาแล้วนะครับ กระทรวงยุติธรรมนะครับ ได้ตัดสินใจนำระบบ K E T A นะครับพี่น้อง เข้ามาปรับใส่กับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเดินทางเข้ามาเกาะเซจูนะครับ ตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่นะครับ เดือนกันยายนนี้นะครับ เป็นต้นไป นะครับ พร้อมกับชี้แจงว่า การปรับใส่ระบบดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อแยกนักท่องเที่ยวต่างชาติ นะครับ ตัวจริงนะครับ และผู้ประสงค์ที่จะแอบ เข้าในเมืองนะครับ เข้าในเมืองนะครับ ในคราบนักท่องเที่ยวพี่น้อง นะครับ ในประเทศเกาหลีนะครับ โดยนะครับเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับกระทรวงยุติธรรมได้จัดการนะครับ บรรยายสรุปเพื่อสร้างความเข้าใจให้พลเมืองภายในเกาะเซจู นะครับ ได้เข้าถึง ระบบอนุญาตการเดินทาง เข้า เมืองเพื่อท่องเที่ยว ผ่านระบบ K E T A นะครับเนาะหอประชุม นะพี่น้องนะ ของสำนักงาน ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเกาะเซจูนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าสิเริ่มใช้ ตั้งแต่เดือน กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึง สิ้นปีนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเกาะเซจู เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักๆของเกาหลีนะครับ การพักผ่อน คลายหลังสถานการณ์โควิดนะครับ จังใดก็ตามครับหลังจากที่เริ่มต้นเที่ยวบินนะครับเซาหมอลำระหว่างกรุงเทพมาเกาะเซจูเมื่อวันที่สี่สิงหาคม นะครับที่ผ่านมา ชาวไทยนะครับจำนวนมากนะครับ ได้บินเข้ามาพร้อมกับกลุ่มทัวร์ครับก่อนจะหายวับไปนะครับ จากกลุ่มทัวร์ระหว่างนักท่องเที่ยว โดยบ่ทราบสาเหตุ เพิ่มขึ้นนะครับจากสถิติพบชาวไทยกว่านะครับเก้าสิบสี่คน คิดเป็น สิบหกจุดห้า นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับแอบหนีกลุ่มทัวร์นะครับพี่น้อง ที่เดินทางเข้ามามากกว่าห้าร้อยหกสิบแปดคนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับจากสถิติ ของทางตมเซจูเผยนะครับ ชาวไทยนะครับแปดร้อยยี่สิบสองคนครับ ห้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็น ซึ่งรวมทั้งกลุ่มทัวร์และผู้เดินทางเข้ามาด้วยตนเองนะครับจากทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คนนะครับ ที่บินตรงจากกรุงเทพมายังเกาะเซจูครับถูกปฏิเสธเข้าเมืองด้วยเหตุผลหลักคือ วัตถุประสงค์ในการเข้าเมืองบ่ชัดเจน นะครับ แน่นอนนะครับเพราะว่า มันมีปัญหานะครับมีปัญหาคือคืออ่า นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยว คนไทยนะครับ มีการ โดดทัวร์หนีทัวร์นะครับเกาะเซจูจังไรก็ตามนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าอยากใส่ระบบนี้ นะครับระบบลงทะเบียน K E T A นะครับเข้ามาเที่ยวใน เกาะเซจู แต่นะครับแต่ก็ยังมีเสียงส่วนหนึ่งของอ่า คนนะครับ คนพื้นที่นะครับในเกาะเซจูเพิ่นว่า ถ้าลง ถ้าให้ลงระบบ K E T A นี่นักท่องเที่ยวสิลดลงบ่นะครับแน่นอนครับเพราะว่า เพิ่นมีรายได้จาก การ ได้เงินจากนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวต้องมากินมาใช้มาซอฟมาอย่างอยู่หันนะครับเกาะเซจู นะครับ หรือเพิ่นสิอาจเร่งใส่แค่บางประเทศอันนี้ผมก็ยังบ่แน่ใจนะครับพี่น้อง ลงทะเบียน K E T A นะครับในที่สุดเพิ่นก็สิเริ่มใช้นะครับเดือนกันยายนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับแหล่งข่าวข้อมูลที่มานะครับต้องขอบคุณนะครับไทยกุกนิวนะครับเพจไทยกุกนิวนะครับ ข่าวสารในเกาหลีนะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลเพิ่นนะครับ ผมก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังนะครับพี่น้อง อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ